สวัสดีครับ พบกับช่องไก่ชนไทยอีกเช่นเคยนะครับผมปากก่อยพัฒนาเชิงและพม่าวิ่งยาว วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตแม่ดำใหญ่นะครับผมหลังจากได้ฟักลูกไก่ออกมาห้าตัวนะครับผมจากจำนวนไข่ห้าใบนะครับผมก็มีเชื้อทั้งห้าใบเลยนะครับผมและลูกที่ออกมาชุดนี้นะครับผมก็ตัวใหญ่เกือบทุกตัวนะครับผมจากการจ่ายลูกของแม่ดำใหญ่นี้นะครับผม ให้ลูกไซส์ที่สมส่วนมากเลยนะครับผมสถิติเดิมที่เคยจ่ายลูกมานะครับผมลอยอยู่ที่ประมาณสองหก สองเจ็ดถึงสองแปดได้นะครับผมแล้วก็เป็นแม่พันธุ์สายเชิงนะครับผมมีมุดมีมัดกัดนะครับแล้วก็มีแข้งเปล่านะครับความพิเศษของเขาอีกอีกอย่างนะครับผมก็คือจ่ายลูกตีแม่นนะครับเกือบทุกตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับผมมาชมลักษณะทางกายภาพของเขาดูนะครับผมเป็นไก่สีดำนะครับผมปากดำแข้งดำนะครับแล้วก็ตาลายนะครับผมแข้งของเขาก็จะเป็นเกล็ดสองแถวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะมีเกล็ดเหน็บอยู่นะครับผม แล้วก็ความพิเศษก็จะมีเดือย เป็นไก่ที่มีเดือยนะครับสีดำนะครับผมและท้ายคลิปเราก็จะมีรูป เกล็ดแข้งนะครับให้ได้ชมกันด้วยนะครับผมแข้งหน้าแล้วก็เกล็ดบัวหลังนะครับผม แล้วก็เป็นไก่ที่จ่ายลูกเอาตัวรอดเก่งเกือบทุกตัวนะครับผมและนี่ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับสายพันธุ์ไก่เชิงไทยนะครับผมซึ่งเราพัฒนามาจาก ไก่เชิงญี่ปุ่นนะครับผมจากต้นเหล่าดั้งเดิมนะครับผมที่ได้ทำมานะครับผม